ผมเหรอ
ลูกบอลยูบอย
ฮะ อยากโดนหรือไงฮะ เคยไหมฮะเคยโดนบนเวทีไหมเคยโดนต่อยบนเวทีไหม
คุณต้องถามคำนี้กับคุณมากกว่า
อะไร
คุณเคยโดนไหม
เดี๋ยวคุณพูดอะไรผมไม่ค่อยได้ยินเลย
คุณเคยโดนไหม
นั่งลงนั่งลง
คุณเคยไหม คุณเคย อันนี้ท่าอะไรเนี่ย
ผมไม่ค่อยได้ยิน ผมต้องทำท่านี้ผมถึงจะได้ยิน
คุณเคยโดนไหม คุณเคยโดนไหมเนี่ย
คุณถามผมผมเคยโดนแล้วไหมใช่ไหม ก็ยังไม่เคยโดนอยู่ก็อยากโดนอยู่
แล้วเมื่อกี้ตอนผมถามคุณทำท่าอะไรนะ ตอนผมถาม นี่แหละ เคยโดน
ผมยังไม่เคยโดน ผมอยากจะโดนอยู่เนี่ยเอาสิ ไม่โดนตบโดนตี
อ๋อ
โอ๊ย
I believe I can.